นะฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ <coughs> โอเค เช็คเช็คเสียงแปลกๆ ก็มากับกลับมาสู่ช่อง PERT's Lab Channel กันอีกครั้งนะครับ ก็ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเอ่อเศษเกลือ หลังจากที่เรา summon กันเนี่ย เราได้เกลือมาเยอะแยะ จะมีเกลือสี่ดาวสามดาวห้าดาว แล้วแต่เลยเนาะ เกลือเต็มไปหมดเลย เราจะเอาเกลือไปทำอะไรได้บ้างนะ เกลือเอามาจิ้มเกลืออีกทีก็ไม่ใช่ฮะ คือพอเรามีเศษเกลือเยอะๆ อย่างแรกเลยนะ เศษสามดาวครับ มาที่นี่ครับ Exchange Please ตรงเนี้ย แถบสีเขียวอันขวาสุดแล้วกัน เผื่อคนเล่นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆเนาะ ก็ กด สี่เหลี่ยมสี่จุดข้างบนขวานะครับ แล้วก็สี ตรงกลางขวานะ แถบสีเขียวเนี่ยจะมี Monster Rune Summon แล้วก็เป็น Exchange Piece เนี่ย เข้าที่ Exchange Piece มาก็จะ เรียกว่า แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนแล้วกัน เหมือนตลาดแลกเปลี่ยนชิ้นส่วน สิ่งส่วนที่เราจะเข้ามาบ่อยสุดก็น่าจะเป็นพวก หน้าสามดาวเนาะ หรือว่าจะเป็นเอาสองดาวมาแลก อันนี้แล้วแต่เลยเพราะเศษมันเหลือเยอะจริงๆ ใช่ไหม เออ เศษมันเหลือเยอะ เราเอามาแลกนี่ครับ ลมหายใจ Beat of Life นี่นะ อันนี้คืออย่างแรกที่แบบหลายๆคนน่าจะทราบกันดีเนาะ ต่อมาหลังจากที่ เราเล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะเราเริ่มทำตัวห้าดาวทยอยทำตัวมาเรื่อยๆถูกไหม เราก็เริ่มอยากได้บางตัวที่ ขาดจริงๆ ใช้คำว่าขาดจริงๆนะ อย่างผมเล่น ผมเล่นออเบียเป็นตัว main อะผมเล่นออเบียเป็นตัว main เนาะ สิ่งที่ผมจะใช้ ผมชอบเล่น อาร์ ที เอ ใช่ไหม ผมเล่นออเบียแล้วผมก็ชอบเล่น อาร์ ที เอ ทีเนี้ยตัวที่ผมมีอ่ะ ก็คือนอกจากจินไฟที่ได้ฟรีมาจากอีเวนท์ที่แล้วเนาะ ผมก็จะทำเป็นร่มน้ำ อ่า มีร่มน้ำ มีด้วง ด้วงแสง มีสลัด มีจินน้ำ อันนี้คือที่ผมใช้ประจำ จะเห็นว่ามันเป็นแท้งสองกับ เอ่อ แท้งสองกับฮิวสอง เออ ทีเนี้ยใน ใน อาร์ ที เอ อะเราต้องการมากกว่านั้น คือผมก็มีลองทำ นักดาบแสงขึ้นมาเนาะ กำลังจะปั้นฮาว แล้วก็มีกด Oracle ไฟมา <coughs> ทีเนี้ยตัว ตัวที่ยังขาดอยู่อะ มันต้องการแท้งสามตัวกับฮิวสามตัว เพื่อเล่น อาร์ ที เอ กับออเบีย อันนี้คือ comp ที่ผมวางไว้ เหตุผลที่ต้องเป็นแท้งสามตัว คือผมต้องการจะเล่น แท้งสองฮิวสอง เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเลือกแบนหนึ่งตัว แต่มันต้องมีสำรองหนึ่งตัวเผื่อโดนแย่ง คงไม่โชคร้ายโดนแย่งสองตัว เออ อาจ อาจ อาจจะเป็นไปได้นะโดนแย่งสองตัว ถ้าคุณเล่นตัวที่แบบเป็น meta จริงๆอะนะ แต่ตั้งแต่ตัวด้วงแสงคงไม่โดนแย่งมั้ง เออ ในความคิดผมนะ สลัดอาจจะโดนแย่ง เอ่อจินน้ำอาจจะโดนแย่งแต่ล่มน้ำก็โดนแย่งยากหน่อย ผมก็เลยทำ Oracle มาซึ่งโอเคถ้าเขาแย่งไปตัวหนึ่งเราจะเรากดอีกสองตัวมาดักได้ เพราะนั้นตอนนี้ผมยังขาดแทงเนี่ยพอมีประมาณเนี้ยคือจะไปกดกาชาให้ได้อาร์คน้ำอย่างที่ตั้งใจหรือว่าคิเมล่าน้ำมันก็ยากยากมากๆที่จะเอาแท้งตัวสุดท้ายมาทำให้ ไอ ดี มันสมบูรณ์แบบ ผมก็เลยมาทางนี้ครับมาใช้วิธีนี้เอาเนาะแลกเศษเอาเมื่อกี้ใช้เศษสามดาวแรกเนาะทีนี้เราจะมาดูที่ เศษสี่ดาวกับห้าดาวครับเราสามารถใช้เศษ สี่ดาวร้อยเศษแลกห้าดาวได้นะครับ หน้านี้นะแล้วก็เอาเศษห้าดาวสามเศษครับ นี่นะสามเศษมาแลก เอ่อด้านขวามือนี่คือที่เรามีเนาะด้านซ้ายคือที่เราจะแลกอ่าทีนี้ ถ้าคุณเอาเพชรไปกดตัวต่อ สองพันเจ็ดร้อย เพชรได้สิบสกอร์ใช่ไหม แรนดอมที่สิบตัวออกมามันจะได้โอกาสได้มันจะน้อยมากๆผมเลยทำการใช้วิธีนี้แทนครับ สิบเอ็ดเพชร เออ อันนี้ผมเพิ่งรู้ในนี้เลยนะ ยิ่งเวลาใกล้หมดยิ่งมารีมันยิ่งใช้น้อยอ่ะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้มารีตอนเวลาใกล้หมดนะเพื่อนทุกคนครับมารีตอนเวลาใกล้หมดนะ เออถ้าเกิดรีเวลาอื่นจะเสียร้อยเพชรบ้างอะไรอย่างงี้นะมารีใกล้ๆเนี่ยเหลือสิบเอ็ดเพชรโอ้โหอิ่มๆไป แวมน้ำตอนนี้อ่ะตอนนี้ผมหานะผมหาอาร์คน้ำครับ ผมตัดสินใจมาที่อาร์คน้ำไม่เอาไม่เอาคีเมล่านะเสียใจด้วยนะ เพราะตอนนี้ผมรีหาตอนช่วงกลางวันเนี่ยผมเจอคิเมล่าแบบเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรใจคืออาร์คน้ำแล้วอยากได้อาร์คน้ำมาก ก็เลยจะรีหาอาร์คน้ำนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มองหาคือแวนไฟเนาะผมผมคงไม่เล่นแวนลมนะผมจะเอาแวนไฟมาทำ combo ที่จะมาทำรีวิวต่อไปนะ เวลากด reset ที่หนึ่งอ่ะมันจะรีทุกหน้านะครับหน้าห้าดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวหนึ่งดาวคือรีหมดเลย เราก็เช็คห้าสี่พอ สามดาวไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นห้าดาวนะแต่จะมาดูสี่ดาวก็ได้นะแต่ผมว่าไม่ไม่จำเป็นนะเก็บเก็บเศษสามดาวไว้แลกลมหายใจให้ก็พอครับ เอาสี่ดาวกับห้าดาวมาแลกตัวห้าดาวเนาะเอาเศษสี่ดาวเศษห้าดาวเอาเกลือของเราเนี่ยมาแลกนะฮะ เออ ก็หลังจากเช็คเสร็จแล้วก็กดรีใหม่ครับอ้าว ก็คือรอบแรกสิบเอ็ดเพชรรอบต่อไปร้อยเพชรอยู่ดีโอเคก็คือรีรอบละร้อยเพชร ซึ่งผมว่ามันคุ้มกว่าไปกดกาชาที่จะได้เกลือถ้าเกิดเกลือคุณเยอะคุณมาทำแบบนี้ถ้าเกลือคุณจะหมดคุณก็ไปกดกาชาประมาณนี้นะครับอ่ามาดูกันว่าผมจะกดไปเท่าไหร่จากจากเท่าไหร่วะ ตีสักจาก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เพชรละกันอ่ะ คีน้ำมาอีกแล้วดูดิถูกถ้าผมแลกถ้าผมเลือกคีน้ำแทนในอาร์คน้ำนี่ ผมได้แล้วอะ ไหนวะ คีเมล่าน้ำ ผมมี นี่ดิ ผมมีเศษเดียวอะคือผมเจอคิเมล่านี่รอบที่สี่แล้วนะ ถ้าผมแลกมาก็คือสิบสองเศษแล้วอะ ใกล้ได้ใกล้ก็ใกล้ความจริงแล้วอะเสียดายอะ ไปต่อ แวมลม ไม่ได้ทำครับไม่ทำนะ ใครคือเพื่อนเข้าใจนะเพื่อนๆส่วนใหญ่จะมารีหาแวมลมกันในเนี้ยแต่ผมผมคงไม่ทำนะ ผมมารีหาแวมไฟกับ อาร์คน้ำ เนี่ยก็มารีหาตัวที่ได้มาอย่างเงี้ยนกแก้วน้ำก็ใช้ได้เนาะแต่เศษเรามีจำกัดอะหลักๆผมจะเอาเศษจากกิจกรรมมาแลกเนาะเนี่ยไอตัวพัดลมเนี่ย จะเอามาแลก ก็ดูไม่ได้มีอะไรที่น่าเอาก็ไปต่อ แวนน้ำแวมน้ำ แวมไฟดิ ไม่มี เลเวน ตกใจหมดเลย โอ้ แวมน้ำมาเยอะมาก คือ แวมน้ำครับ กูบอกว่ามาเยอะมึงก็ยังมาอยู่ กูต้องย้ายแนวแล้วกูต้องย้ายแนวแล้ว แนว สงสัยแนวเมื่อกี้มันเป็นห้องของแวนแวมน้ำครับมันไม่ใช่ที่ของแวมไฟ เออไป แวมลม มาทุกธาตุอะยกเว้นยกเว้นไฟคือมึงมาทุกนี่ไง อ่ะทีนี้เวลาแรกนะ ข้างบนเนี่ยคือแลกแวนหนึ่งชิ้นใช่ป่ะเราแลกแวนสามชิ้นเราเลือกสามชิ้นมันจะบอกว่าต้องการสามร้อยเศษ ต้องการสามร้อยเศษกดตัวนี้ครับ bundle ก็คือคลิกจะได้ถ้าเกิดเรากดอย่างเงี้ยมันจะให้เราเลือกใช่ป่ะ แต่ถ้า bundle อ่ะคือกดทีเดียวไปหมดเลยนะ กดทีเดียวไปหมดเลยนะก็จะเอาตัวไหนไปย่อยก็เลือกดีๆ อย่างเช่นเอ่อผมจะเอา เอาอะไรดีวะอ่าตัวนี้อ่าเนี่ยกดทีเดียวมันไปหนึ่งร้อยห้าเศษเลยใช้สามร้อยเศษใช่ไหมกด Inferno กด Imp อ่ะสมมุติประมาณนี้นะแล้วก็กดแลกปึ้ง แล้วก็ได้เศษแวนมาสามเศษ อ่ะมาดูนี่ฮะเป็นสิบเจ็ดเศษแล้วถ้าเจอแวแวมไฟอีกทีหนึ่งผมจบแล้วนะ ไป อ๋อทำไมไม่ใช่อาร์คน้ำ คิเมล่าน้ำมาอีกแล้วโอ้โห ถ้ากูเลือกคิเมล่าแทนอาร์คนี่กูจบไปแล้ว เออ เอาให้อาร์คลม ใช่ไหมไม่มีอะไรเนาะ อาร์คน้ำ อาร์คน้ำมาครับ ก็ตึ๊ดอย่างนี้เลย เนี่ยเราก็ เราใช้เก้าเศษในการแลกสามเศษเนาะ ก็กดแลกไปครับ ก็เลือกก็เลือกเศษที่จะแลกไว้ในหัวก่อน ที่ต้องมีเศษ เราคำนวณเศษไว้ก่อนนะ สมมติว่าเรา เราขาดยี่สิบเศษ เราต้องใช้หกสิบเศษห้าดาวมาแลก เราก็ต้องมีหกสิบเศษเตรียมไว้ก่อนนะ เราค่อยมากดนะครับ ไม่งั้นจะเสียจะเสียเพชรฟรีนะ มาทั้งอีฟิตน้ำฟิตลมเลยเว้ย ด้วง โพน้ำลม จริงๆ ถ้าคุณใจเย็นๆคุณรอเวลาหมดแล้วคุณก็มาหลีเอาก็ได้นะ เออ แบบไม่ต้องรีบก็ มาดู ไม่ต้องใช้เพชรรีมาดูทุกวันแล้วก็แลกไปเรื่อยๆก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ถึงกับแย่มาก ผมพลาดที่ผมไม่แลกมาหลายวัน นี่ยอมรับเลย ผมเพิ่งมากัดฟันว่าแบบเออกูยอมเสียเพชร ซึ่งแบบหลายๆเพื่อนผมหลายๆคนทำแบบนี้ไง แล้วผมก็ยังแบบดื้ออยู่ มาทำทีหลัง ก็ต้องเสียเพชรเยอะหน่อย อ้ายน้ำ ถ้าน้ำก็ขอเป็นอาร์ค แวมไพร์ลม แวมไพร์น้ำ แวมไพร์ไฟล่ะ ลม กูแลกลมกูได้ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย ฮะ เหมือน เหมือนเกมมีเครื่องจับความต้องการอะ detect เจอเนี่ยคีเมล่ากูเลือกอาร์คมึงมาคีเมล่าต่อถ้าเกิดกูเลือกคีเมล่าคงคงคงมาแต่อาร์คใช่ไหม นี่ไงอาร์คมาอีก ตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดโดน Oracle นี่กูกรี๊ด <laughs> ผมกรี๊ดเลยนะกดโดนถ้าไปกดโดน Oracle เนี่ยสิบสองเศษต่อสิบเจ็ดเศษฮะหรือว่าเราจะได้อาร์คน้ำพร้อมกับ แวมวะ เราเริ่มจากเท่าไหร่นะสี่เก้าเก้าใช่ไหม ใช่ไหมสี่เก้าเก้าตอนนี้รีมาแล้วประมาณสอง สองพันหนึ่งร้อยป่ะเออประมาณสองพันหนึ่งร้อยเพชร ซึ่งเอาจริงๆสองพันหนึ่งร้อยเพชรนี่ ถ้าไม่มาแลกอย่างนี้ ทุกวันนี้เราก็คง ยังไม่ถึงไหน ไปเปิดตัวยังไปเปิดหาตัวห้าดาวแค่สิบโลยังไม่ได้เลยถูกปะนี่เรากำลังจะได้สองตัวนะเว้ย เออ แต่คุณก็ต้องมีเกลือมาจิ้มไง เรียกว่าเกลือจิ้มเกลือนะฮะ อีเวนต์จับปลากำลังจะเริ่มแล้วสิ มันมาเล้าหรือ ลบเล้าเร่งให้เรากดเร็ว คืออาเลเวนนึกว่าแวม มาได้แล้ว กดเยอะแล้ว กดเยอะแล้วเพื่อน ลึกจัดอะ Oracle ไฟ ให้กูแลก Oracle ไฟเลยไหมล่ะ จะได้ไอเวกสิบห้าไปเลย ฮะ แวมลมมาอีกแล้วครับ เนี่ยไอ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 ที่เราไม่เอามันจะมาเรื่อยๆฮะ เฮ้ย รู้ละรู้ละ มันจะบอกว่า เฮ้ย เอ็งไป รอตบปลาก่อนแล้ว ค่อยมาไหมอ่ะ เออ ไปรอตบปลา อ้าว ตบปลาแบบนี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ก็ก็คงแบบนี้แหละ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะ อัว อัวนี่อัวมารอตบปลาแล้ว เฮ้ย อย่างนี้เลยปะล่ะ อย่างนี้เลยปะล่ะ เออ ตบปลาได้เศษห้าดาวอ่ะ อ๋อน้ำ อ๋อเจ้า ไอ อีกนิดนะ โอ้ย ลึก ลึกเลย ตอนนี้จะจะห้าพันเพชรละ จะห้าพันเพชรละ ไอ้ นี่คือขัด นิดเดียวอ่ะ อาร์คสามครั้งกับแวมไฟหนึ่งครั้ง แค่แวมไฟหนึ่งครั้งผมก็หยุดแล้วนะ ยังไม่มาอีกเหรอ ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพื่อนผมเขารีกันถึงถึงขั้นหมื่นเพชรกว่าจะได้ครบอะนะ หมายถึงว่าตั้งแต่ศูนย์นะนะ นี่ผมไม่ได้กดข้ามใช่ไหมแวมไฟมาอ้าวแวมไฟมา <laughs> ถูกแล้วดิ ถูกแล้วดิ ตัวครบแล้วดิ <laughs> กูจะกูจะกดรีละ เพลินเพลิน ได้แล้ว เร็วกว่าที่คิดนะ เออ เร็วกว่าที่คิดนะ แวมไฟครบยี่สิบเศษละ โอเค เดี๋ยวผมคงอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวต้องเอา ตอนนี้ไม่รู้จะเอาอาร์คน้ำมาทำไม เพราะว่าไม่มี devil แล้วครับ ไม่มี devil ให้แม้กระทั่งออไฟที่กดมาแล้ว <laughs> เออพอเรากดมาหมดแล้วนะฮะ ก็มาที่แท่นครับ แหมมันจะขึ้นตรงนี้ ให้เรากด summon ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ ตัวที่ต้องการ ตามนี้เลยครับ โอ้ ใช้ไปกี่เพชรกับห้าดาวครับ ใช้ไปกี่เพชรกับห้าดาว ครับ
What is this burning thirst?
อ่าคอแห้งกันหรือเปล่าล่ะ แต่ โดนไปทั้งหมดอ่าห้าพันเพชรป่ะ ประมาณ ประมาณห้าพันเพชรเนาะห้าพันเพชรนี่ตก ตกกาชากี่ครั้งอะ ฮะ ห้าพันเพชรตกกาชากี่ครั้งวะ <laughs> ไม่ได้ <laughs> นึกว่ากดทีเผลอแล้วจะมา สองพันเจ็ดร้อย สองครั้งห้าพันสี่ คุณกด summon สองครั้งอะ ก็ไม่ได้ห้าดาวง่ายๆว่าแบบโอกาสน้อยมากว่าที่กดสองครั้งยี่สิบโลจะได้ห้าดาวถูกป่ะ แต่เราเอาเกลือมาแลกไง เออ ถ้าเกิดคุณมีเกลือสี่ดาวห้าดาวเยอะๆก็มาใช้วิธีนี้ได้กันนะครับ ก็ตามนี้เนาะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ